สวนอ้อยกับโบแม่นเนาะ พอน้องเตไปไกลไกลมาในโมโหว่าเพิ่นไปตัดทางใดเนาะก็เลยถามเพื่อนเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดเนาะ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เป็นทั้งพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์ก็ขอกราบสบายดีเด้อเนาะ โดยสไลด์นี้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องกับสู่ช่องสาวไลคือเก่าเนาะ กาสไลด์ก็สิไปบ้านน้องเตเมื่อเนาะกับบ่ฮู้ว่าน้องสิอยู่เพื่อนหรือบ่เนาะทั้งสไลด์ก็บ่ได้มัดได้หมายน้องเมียนเนาะ โดยก็ไปแต่เทื่อก็บ่อยากคอยพ่อน้องดอกชวดหน่อยเนาะ โดยก็ไปฮับไปส้มพร้อมกับสาวไลเลยเนาะว่าน้องสิอยู่เพื่อนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะ ไปเด้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวไลก็มาฮอดบ้าน น้องแต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องแต่เพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะสาวไลสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะเนาะ โอ้คือสมอยสมีอยู่แท้บ้านน้องแต่นี่ฮะบ่มีคนอยู่บ่จักหรอกนี่เนาะ หรือว่าเพิ่นไปตัดอ้อยบ่จักหรอกนี่เนาะ เนี่ยทั้งน้องแต่น้องไล่ไปตัดอ้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะ สไลด์มาฮอดบ่เห็นเนี่ยเพิ่นไปตัดอ้อยเนาะ จังซั่นก็เดี๋ยวสไลด์พาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปเบิ่งทั้ง น้องแต่น้องไล่ไปตัดอ้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นลงไปตัดอ้อยบ่ ป้า ป้าเดี๋ยวสไลด์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง น้องแต่น้องไล่ไปตัดอ้อยยังเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นตัดอ้อยเพิ่นเนาะ ว่าเฮือนเพิ่นก็สมอสมีอยู่แม่บ่มีคนอยู่ เพิ่นมาอยู่เฮือนเดี๋ยวเพิ่นไปตัดอ้อยเนาะก็ทางสไลด์พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางน้องไปตัดอ้อยเพิ่นเนาะ ไป โอเคเนาะก็เข้าไปหาน้องเตอยู่สวนอ้อยก่อนเนาะว่าเพิ่นแม่นบ่น้องเตนี่เนาะ โดย คือสิบ่แม่นเนาะพี่น้องกระทั่งน้องเตบ่ได้มาตัดอ้อยอยู่ทางนี้เนาะ ถ้าเพิ่นไปตัดทางไหนได้บัดเนาะก็ ไว้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปตัดอ้อยอยู่ไร่ๆเนาะก็แถวไร่ใกล้ๆนี่ก็ มีแต่เพื่อนเพิ่น เพราะว่าสวนอ้อยมันมีหลายไร่เนาะเพิ่นพี่น้อยเนาะกะ บางเทื่อเพิ่นกะมีคนมาเอากะตัดแถวใกล้นี้เนาะคำมา แถวใกล้เพิ่นพ่อแล้วกะไปทางไม้เนาะทางน้องเตเพิ่นก็ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้เพิ่นตัดอ้อยตัดหยัง มีคนรับจ้างตัดอ้อย น้องเตก็ไปแต่ละมื้อ นี่ มันบ่แม่น เดี๋ยวทั้งสไลด์ก็สิไปอัปเดตทั้งเพื่อนเพิ่นเปิดเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ พอมากับบ่พ่อเพิ่นเด้ไปหาอยู่สวนอ้อยกับบ่แม่นเนาะ พอน้องเตไปไกลไกลมาเนี่ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปตัดทางใดเนาะก็เลยถามเพื่อนเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดเนาะ ได้ยินแต่ว่าเพิ่นไปไกลเนาะ คือเดี๋ยวสไลด์ก็สิไปทางบ้านน้องเตก่อนเนาะ ไปหาน้องอยู่สวนอ้อยก็บ่เห็นเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าน้องไปตัดอ้อยทางใดเด้เนาะ ไปหาสวนอ้อยแล้วแต่ใกล้ๆนี่ก็ยังบ่เห็นน้องอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปตัดทางใดได้ยิน เพื่อนเพิ่นว่าไปไกลเนาะ นี่สไลด์ก็เลยบ่ได้นัดน้องเมียนแน่เนาะ น้องก็เลยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะไปตัดอ้อยรับจ้างเนาะถ้าเพิ่นจ้างมาก็ไปเนาะ นี่ก็เดือยมีแต่ กองไม้ของตอกเพิ่นได้อยู่เพื่อนนี่เนาะ กับสวนมันเนาะก็งามแล้วนี่ คักแล้วมัน จะได้สิย่างค่ะย่างเลาะเนาะ มันน้องก็ใหญ่แต่แบบแต่ยังบ่ทันได้พ่อคดเนาะ เพราะว่าน้องก็บ่ว่าง น้องก็มีงานตลอดเลยตอนนี้ ทั้งไปตัดอ้อยเนาะทั้งไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายบ่อนหลายที่เนาะทั้งน้องๆก็ เลยบ่เห็นกัน มาพ่อแต่สวนมัน แต่เพื่อนเพิ่นเนาะผมมีน้องอยู่ น้องก็บ่อยู่ซ้ำบาทนี่ ไปหาอยู่สวนอ้อยก็บ่แม่นอีก ก็เลยถามเพิ่นว่าน้องเตบ่ได้ตัดอยู่นี้เพิ่นว่า น้องเตไปตัดไก่พูนว่ะ เห็นแต่เฮือนเพิ่น เข้าไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเนาะ ทางเฮือนน้องก็ยังไม่ทันได้ตั้งขึ้นเนาะ เพราะว่าน้องก็บ่ว่างอยู่เฮือนแบบมีแต่ไปตัดอ้อยตัดรับจ้างตัดอ้อย น้องก็เลยบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ชานเนาะ มีแต่เฮือนเพิ่น อยู่เดียวกับปูนเนาะปูนอยู่เฮือน ปูนมันก็แอมเป็นเฮือนคักแท้นี่ มาเสียเที่ยวแล้วมื้อนี้เนาะบ่เจอน้องแต่อยู่เฮือน อัดประตูต้อมม่อม บ่มีคนอยู่เฮือนเลย ไม่โทษนะน้องก็เลยมา ว่างเปล่าแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> ก็ได้อัปเดตสวนมันน้องเตแล้วให้แม่พี่น้องเบิ่งชมกันเนาะ ว่ามันน้องเตก็เริ่มงามเริ่มเขียวขึ้นแล้วเพิ่นว่า ไปหาสวนอ้อยแถวใกล้ๆนี่ก็บ่อยู่เนาะ น้องเตน้องไล่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปตัดอ้อยทางไหน ไปถามผู้เพิ่นตัดอ้อยใกล้ๆนี่เพิ่นว่าน้องเตไปตัดไกลมื้อนี้น่ะโอ้ไกลผู้ว่า เพราะว่ามีรถเพิ่นมาเอาเนาะ มีแต่สวนมันเพิ่นก็ปูนแน่อยู่เฮือนนี่เนาะ เดี๋ยวปูนเพิ่นก็แอมเมียนเนาะแล้วก็อัดประตูตะม่อมอยู่เพิ่นว่า กับกองไม้กองตอกเพิ่นได้อยู่หาน้องแต่ก็สิเตรียมปลูกเฮือนปลูกชานแล้ว ทั้งไม้ทั้งหยังเพิ่นก็พอเรียบร้อยเนาะก็ ทางน้องก็เตรียม เมียนแล้วก็มีแต่ไปตัดอ้อยรับจ้างพอได้ มาซื้อกินแต่ละมื้อเนาะ ว่าทางน้องก็เริ่มมีเวียกมีงานหลายแล้วตัวอ้อยเพิ่นก็ยาวแล้วพวก แต่ก่อนเพิ่นก็ตัดแถวใกล้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ทางใกล้นี่เพิ่นก็มาพ่อก้อนมาบ่พาตัดว่าก็เลยไปไกลบัดนี้ สาวไล่มากก็เสียเที่ยว บ่เห็นน้องอยู่เฮือนอยู่ชาน มีแต่ปูนกับเหล็กอยู่เฮือนเนาะ ทางน้องก็บ่ได้อยู่เฮือนตอนเว้นนี่ ก็มีแต่ ชาวไร่สิขอตัวนะพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่เจอน้องเลยเด้ มีแต่สิปิดคลิปได้บัดนี้เนาะ คลิปไหนพ้อกันใหม่เด้อเนาะ หากพ่อแม่พี่น้องกดได้กดแชร์และกดติดตามสาวไร่ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อเนาะ โดยสาวไร่ก็สิขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปสาวไร่แต่ต้นจนจบได้ก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะเนาะ โดยสาวไร่ก็กล่าวคำว่าสำบายดี